ถ้าใครมีแรงเดินไปได้นะครับ ขอหนังสือเพลงเล่มหนึ่ง
ครับเดินไปซื้อที่ตรงนี้นะครับตรงนี้มี C1 Book นะครับมีหนังสือเพลงนะฮะมีคอร์ดอูคูเลเล่ด้วยนะครับแล้วไม่เอา
เราจะได้ร้อง
ก็เล่นกันแบบเพลินๆนะครับตรงนี้ผิดพลาดอะไรยังไงประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพลงที่เราหยิบยกขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็บอกตรงๆว่าเราเล่นเพื่อการกุศลเท่านั้นนะครับ
ครับ
ใครที่อยากจะสมทบทุนเพิ่มเติมเรามีกล่องบริจาคด้านหน้านะครับและมีอันนี้เป็นเครื่องตั้งกล่องนะครับไปชื่อว่าปั๊มนะฮะ
ครับ ครับเครื่องตั้งกล่อง
อันนี้เครื่องตั้งกล่องชื่อว่าพิงค์นะฮะอันนี้เครื่องเดินครับเครื่องเดินได้นะครับ
นะครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับพิงค์ทำผมมาเฉยๆนะครับตรงนี้ไม่ได้มีไฟช็อตอะไรนะฮะแฟชั่นโอเคนะครับ
แฟชั่นแฟชั่นแฟชั่น
วันนี้นะครับเพลงทุกเพลงเราเล่นเพื่อการกุศลนะครับ แต่ถ้าจะเก็บลิขสิทธิ์นี้พี่โอครับ
ครับ ไม่ใช่สิเราร้องไปได้เลยครับมันเราเหมือนกับทำบุญนะ
ใช่
ศิลปินท่านใดที่เราหยิบยกเพลงเขามาร้องเพลงเนี่ยเหมือนกับว่า
ครับ ให้เกียรติ
เขาก็ได้ทำบุญ
เขาได้ทำบุญกับเราด้วย
เพลงของเขาเนี่ยสามารถช่วยบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้นะครับ
ใช่ครับ
ทุกท่านเลยนะครับตรงนี้ตอนนี้
แต่พี่เน่งบอกว่าต้องในค่ายเท่านั้น
เอาละครับ ไม่ใช่
<laughs> ล้อเล่น
เอาละครับแล้วก็ตรงนี้มีน้องๆ AF บางส่วนนะครับที่ขายเสื้อยืดของงานกรุงศรี
พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยอยู่ไหนครับ
AF
พี่ตุ้ย
All Season ด้วยนะครับ
มาบนเวทีหน่อยครับ
เดี๋ยวเราจะวนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องๆ AF นะครับตรงนี้กิจกรรม ร่วมกันทำบุญนะครับ
ครับ
นะครับตรงนี้เดี๋ยวอยากจะมีเพลงอะไรอยากฟังเป็นพิเศษก็บอกกันได้นะครับ
อ้าวใช่
ตรงนี้เราก็กำลังจะหาอะไรยังไงกันอยู่เดี๋ยวสำหรับ
พี่ตุ้ยมีคนจะบริจาคเงินครับพี่ตุ้ยขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับพี่เหน่งบอกครับ
ครับผม
นะครับตามหา ตุ้ยขุนศึกครับตุ้ยขุนศึกอยู่ไหนครับ
นี่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ขวามือคุณอ่ะ
ตุ้ยขุนศึกอยู่ไหนขวา
นี่
ขวามือขวามือคุณ
มือ
มาแล้วครับ
ตุ้ยขุนศึกมาแล้วครับ
ขอเชิญข้างหน้าเลยครับ
เฮ้ ย
เชิญรับบริจาคเลยนะครับตรงนี้นะครับ
เรามีตู้รับบริจาคที่ตุ้ย
อันนี้ตุ้ยตุ้ยนะครับชื่อตุ้ยตุ้ย
กันมากี่ที บ่อยครั้งสองเราต่างไม่เข้าใจ
ต่อที่ครับ
ใช้ อารมณ์ของกันและกันมากไป
อ่า
เหตุผลบางทีก็น้อย
พูดเถียงกันก็เพราะการเข้าใจ แท้จริงข้างในเราต่างรู้ ไม่ว่ายังไง มันจะเกิดอะไร ความรักของเราไม่เปลี่ยนไปไม่ว่ายังไง จะทะเลาะกันรุนแรงสักเท่าไร ก็ยังรักกันมากเท่านั้น
ยังต่างกุมมือกันไว้
Here we go, here we go, here we go.
กระชับแนบแน่นกันขึ้นทุกทีเพราะรู้สุดท้ายเรามีแค่กันและกันเท่านี้ ไม่มีวันเปลี่ยนไปไหน Yeah เพราะต้องการเข้าใจกันมากขึ้นกว่านี้ ลึกแท้จริงข้างในของเธอและฉัน ไม่ว่ายังไง มันจะเกิดอะไร ความรักของเราไม่เปลี่ยนไปไม่ว่ายังไง จะทะเลาะกันรุนแรงสักเท่าไร ก็ยังรักกันมากเท่านั้น ไม่ว่ายังไงจะเกิดอะไรจะเป็นอย่างไร เราก็รักกัน Yeah. พูดเถียงกันก็เพราะต้องการเข้าใจ ส่วนลึกแท้จริงข้างในเราต่างรู้ ไม่ว่ายังไง มันจะเกิดอะไร ความรักของเราไม่เปลี่ยนไปไม่ว่ายังไง จะทะเลาะกันรุนแรงสักเท่าไร ก็ยังรักกันมากเท่านั้น ไม่ว่ายังไงไม่ว่ายังไงจะทะเลาะกันรุนแรงสักเท่าไร ก็ยังรักกันมากเท่านั้น
ไม่ว่ายังไงนะครับความรักของคนไทยไม่มีวันเปลี่ยน
เมื่อกี้นะครับมีซองมาจาก ของหนุ่มตุ้ยหัวหน้าทีมสปริงนะฮะ
อ๋อ
ตำรวจนะครับมีตำรวจมา ซัมเมอร์ครับอ๋อ ซัมเมอร์สีแดงซัมเมอร์
เออ
มาเป็นซองสีน้ำตาลนะครับต่อตุ้ยขับคาดว่าอยู่ที่ประมาณ5-6 หลักนะครับ
โอ้
มากันขนาดนี้ก็
Money, money,
ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับ เงินที่ได้ในส่วนนี้จุดนี้นะครับ เราจะนำไป ร่วมมอบให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับใน
นุเคราะห์นะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเอง
ครับผมนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีบนเวทีเนี่ยจะมีมินิคอนเสิร์ตสบายๆนะครับแล้วก็จะมีเหล่าบรรดาน้องๆ AF นะครับเดินถือกล่องเรี่ยรายเงินบริจาคเพื่อผู้ประสบอุทกภัยนะครับตรงนี้นะครับภัยน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศเลยนะครับอยากจะฟังเพลงอะไรยังไงเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะครับ
ครับ
ทางที่ดีก็หาคอร์ดมาด้วยอย่างที่บอกกันนะครับ
หาอยู่งมกันอยู่อ่ะ
กำลังงมคอร์ดกันอยู่นะครับ
งมกันอยู่
เอาสบายๆเดี๋ยวเข้านี่เลย
เอาเลยนะอ้าว
อะไรนะ musicatm.com
ค่ะถูกต้อง
อย่ามัวแต่นั่งดูอย่างเดียวสองมือยกกระเป๋าสองเท้าก็เข้ามาเอาเงินมาใส่กล่องมาช่วยให้กล่องนั้นมันไม่พอให้มันมีเงินเต็มๆขึ้นมาเดินเข้ามาได้ไหมใส่เงินเข้ามาจะ20กี่บาทก็ได้หยิบเงินเข้ามาจะกี่บาทก็ได้ผมเชื่อว่าเงินทุกบาทนั้นไปถึงคนไทยที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอุทกภัยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตอนนี้น้ำกำลังท่วมทุกคนกำลังลำบากทุกคนกำลังขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นอะไรผมอยากจะเป็นตัวแทนอยากจะพูดออกไปว่าทุกคนนั้นช่วยเดินออกมาบริจาคกันหน่อยได้ไหมครับ โอเค ช่วยกัน
อดทนเวลาที่
ชีวิตของคน อยากจะยังสุขใจ ยัง ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจจะทนทุกข์ยังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บตรงนี้ว่าหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
พร้อมกัน
อดทนเวลาที่
ได้เห็นถึงความแตกต่าง
ช่วยกันเป็นแสงชัย
วันเวลาที่พบเจอ ทำให้เราได้เข้าใจ
ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
2 3 ไม่ได้เป็นคนที่เกเร
Yeah,
จะบอกไม่ได้เจ้าชู้นะจะเอาใจก็
yeah.
ไม่เข้าใจกูเป็น
Put your hands up.
ลงละเลย
ยกมือขึ้นมาก็ยกมือขึ้นมา
ไม่อยากจะเชื่อที่มองสาวสวยทุกครั้งที่มาที่ผมจ้าไม่ว่าเป็นกับผู้ชายทุกคนนั้นไม่ต้องเขินกันถ้าไม่เป็นขัดตะขวในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกไม่ได้
ยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาหน่อย เวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ
ว่า อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง วันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ คุ้มค่าแค่ไหน มันคุ้มค่าแค่ไหน มันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้า
ลิขสิทธิ์เป็นไงฮะ
ลิขสิทธิ์เดี๋ยวก็เอาตังค์ในกล่องนี่แหละครับเราจะไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์
เฮ้ยไม่เอานะอย่าไปพูดไฟ
ไม่พี่บอยใจดีพี่บอยใจดีพี่บอยใจดี
เมื่อกี้ตับยังแรปไม่จบ
จะ ทำเช่นไร
จบแล้วมั้ง
เฮ้
ต่อเนื่องเลยมา
ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ
ตบมือไปด้วยกันได้นะครับ
ได้ยังคงเจอ
ตบมือไปด้วยกันได้นะ ตรงเนี้ย
ภาพเธอ
ตบมือได้นะ
เอาช่วยกันช่วยกันยกมือขึ้นมาสูงๆค่ะ
ก็คิดถึงเธอ
ยกมือขึ้นมาสูงๆ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร ก็เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไหร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้จะทำอะไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
เข้าใจสักที
ต่อให้ยากเพียงใด อีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่าง รักเธอไม่มีวันจางไปจากไหน ก็เพราะเธอ คือ ลม หายใจเธอคือทุกสิ่งเธอไม่ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉันจะ มีแต่เธอ วันนั้น ทำไมฝืนใจตัวเองเรื่อยมา ก็เจอเธอครั้งใดไม่เคยกล้า จะบอกความในใจ ก็คิดถึงเธอ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้ เจอ เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่าที่ฉันนั้นคอยห่วงใย นานเพียงใดจะนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และเธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจาก เพราะเธอ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่ง จะทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี
ตอนนี้นะฮะก็มีน้องๆหลายคนนะครับ กำลังกระจายกล่องนะฮะออกไปให้ทุกคนนะฮะได้ร่วมบริจาคกันนะครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยกันนะครับ
วันนี้คนที่นั่งอยู่คนที่ร้องตามขอให้ทุกคนนะฮะช่วยกันบริจาคนะครับคนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีนะฮะ มาช่วยกันแล้วกันน้ำใจคนไทยนะ แต่ถ้าใครที่มัวแต่ร้องนะฮะไม่ยอมควักเงินวันนี้ ผมขอแช่งทุกคน Oh baby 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 oh
Baby, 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 oh, baby, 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 oh, I thought you'd always be mine.
ยังไม่จบว่ายังไม่จบว่า Oh yeah ตบกันตบรถตบเรือตบตาน้ำตบเครื่องบินตบโต๊ะตบเตียงตบตู้ตบเสาเสาตบไอ้กับนกกระไอ้งูรักไอ้เดินพัดลมบาดมือบาดนิ้วและบาดแขนบาดขาสิวขึ้นตามมาขึ้นหลังหลังขึ้นคอยังไม่พอขอให้อกหักไม่พบรักทุกชาติทุกชาติไป ใครไม่ยอม
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆต้องเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้คนแก้รู้ก็รู้ว่าชอบแต่จะนั้นพูดไม่ได้แต่ถ้าจะช่วยมันก็ง่ายอะไรก็คงไม่แย่
ต่อดิ ต่อดิ
อ้าว มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เอาไปต่อไปต่อ เอ้า คันหู
จูน่ะไม่ต้องมายุ่งไอ้น่ะไอ้ดูว่าเอาช่วยโอ้รักได้ว่าเอาสินี่คือมันยังไงมันคือท่อนแรปในตำนานหรือยังไงที่เรากำลังเอามาร้องกันอยู่เนี่ย
เอาสิ ห่วย
มันคือยังไงมันคือยังไง อ่ะ ต่อไป
อ้าว
จะ
ไปต่อ
เข้าตรงไหน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
จะเข้าตรงไหนเข้าตรงไหน One two ขอพบจับขอพบชัดเบเบ้ขอพบจับขอพบชัด
จะทำทะลึ่งเบเบ้
เบเบ้ขอพบจับขอพบชัด
จะทำทะลึ่งเบเบ้
เบเบ้ขอพบจับขอพบชัด
จะทำทะลึ่งเบเบ้
ได้แค่นี้
โอ้ย พออย่างน้อยเต๋าก็ได้แจมใช่ไหม
ถ้าเห็นว่าความพยายามของ เอามันมีความหมายนะครับ นะฮะ
อย่างน้อยนิดนึงคนละ
ห ยิบเศษเงินคนละนิดคนละหน่อยนะครับ10
นิดคนละหน่อย
บาท20 บาทนะครับ
ครับ
ถ้าไม่อยากจะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็ถือว่าเห็นใจซันนี่นะฮะแกจัดมาเต็มจริงๆนะครับจุดนี้นะครับ10 บาท20 บาทนะครับใส่กล่องได้เลยนะครับ
มา
เอา จะเอาเต๋าจะเอาเต๋าไม่ได้จะเอากล่องเลย
แรปอีกเหรอ
งานบุญไม่เอาแล้วตอนนี้จะเอามาเต๋าอย่างเดียวเลยเฮ้ยเต๋ามาเอากล่องไปรับบริจาคหน่อยดิ เฮ้ยเต๋าเอาไป2กล่องเลยเขาให้เขาใส่2ที เอาไป2กล่องแล้วบอกด้วยว่าของเต๋าทั้ง2กล่องเลยนะ ให้เขาใส่2ที2กล่อง2กล่องไปเลย
ไปแล้วเปิ้ลแล้วเปิ้ล
หย่อนกล่องเต๋าต้องหย่อน2กล่องนะครับหย่อนกล่องเดียวไม่ได้นะฮะเดี๋ยวน้ำหนักเต๋าไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเต๋าจะเอียงข้างนะครับ
เอาละครับไปแล้วฮะ
เดี๋ยวเต๋าเบ้ซ้ายนะฮะเต๋า
เอาให้เท่ากันเอาให้เท่ากัน
จำเป็นจริงๆนะครับตรงนี้นะครับ
เต๋าทำเพื่อประเทศอยู่นะเต๋า
เต๋าข้างหลังข้างหลังครับเต๋าครับ
น้องเจมส์เมื่อกี้เห็นไปไหนนะน้องเจมส์
เต๋าพี่เห็นคนยกมืออยู่หน้าสกาล่าเต๋า
เฮ้ยนี่ไงน้องเจมส์ น้องเจมส์เขามีซิงเกิลใหม่มาฝาก ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ
โอ้ย
คนละเจมส์
ไหนๆก็พูดถึงซิงเกิลใหม่แล้ว
อ๋อโอเค
อันนั้น
เห็นฉันร้ายๆคนใจฉันก็ เราไม่เป็น
ไปดิ
ที่แท้มันอ่อนไหว
มาช่วยร้องช่วยร้องมา
ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริง
ดัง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 ข้างหลัง
ยังไม่พร้อมยอมให้ใคร
โอเค
ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยหลงก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกทีโอ้ แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุมขอเสียงนางเอกทุกคนมาโอ้แต่เธอทนคนที่หัวใจต้องตามหา
ดังอีกไหมดังอีกไหม
คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่มันหายไปเมื่อไรเธอจะรักฉันจะไม่ยอมให้ไปไหนจะอยู่ ใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ก็เลยไม่คิดให้เธอไป
ซิงเกิลใหม่แล้วเนี่ย
Baby ครับ baby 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 oh oh oh
จัสตินบีเบอร์มาได้ทุกเพลงจริงๆ
It does you always be mine ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะเกรงใจไม่ได้รักเกรงใจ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 
ซาโยนาระ
เดี๋ยวมันไม่ต่อด้วยรับพี่แนนซี่เลย ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเห็นใจ
บริจาคกันด้วยครับอย่าดูเฉยๆครับ
เห็นใจในส่วนของเพลงที่ต้นหยิบยกขึ้นมาให้เลยตรงนี้นะครับ10 บาท 20 บาทได้นะครับกล่องของเต๋านะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเอียงขวานะครับอยากให้หย่อนกล่องซ้ายด้วยนะครับ
ครับผม
อะไรหย่อนอะไรหย่อน กองหย่อน
นะครับอันนี้ถ่ายรูปเฉยๆหรือว่าหย่อนด้วยครับ
ไม่โจ
ถ่ายรูปเฉยๆครับโอ้ขนลุกเลยขนลุก
บริจาคเงินได้แต่อย่าลูบอย่าคำนะครับสงสารน้อง
ก็ให้คิดซะว่า รูปกล่องแทนรูปเต๋าแล้วกันนะฮะอยากจะรูปมุมกล่องตรงไหนก็รูปได้เลยนะฮะเรามีตัวแทนเต๋าเป็นกล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องเต๋านะครับ
หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอ ชินกับความฝัน เกิดมาที่กับเธอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เป็นของที่เกิด
เขาทำอะไร
จะเปิดหัวใจ
พร้อมกัน
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับ
คนนี้
แต่ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
พร้อมกันพร้อมกัน
หยุดหยุดความรัก
หัวใจ
จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
เอาร้องเพลงหยุดแต่ว่าอย่าหยุดบริจาคนะครับ ความต้องการความช่วยเหลือของพี่น้องชาวไทยยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เต๋าเหลือกล่องเดียวแล้วนะครับ
เฮ้
ใครเอากล่องเต๋าไปอีกข้างหนึ่งครับ
สำหรับน้องเต๋าสมชายเข็มกลัด
ตอนนี้
อ๋อไม่ใช่คนละเต๋า
เต๋ามีชื่อใหม่แล้ว
อะไรครับ
เต๋าทองแดงนะครับ เพราะเต๋าเหลือกล่องเดียวแล้วนะครับ
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่วินาทีที่ฉันได้มีเธอเข้ามาเธอจะเป็นคนที่เหลือ จะเปิดหัวใจมา หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักเธอใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ทุกไรก็รักนะแกอะไรอย่างไรก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดที่ว่าอะไรที่บอกยังไงกันวะนี่เจอเป็นรูปภาพแต่ได้คิดให้เป็นตัวร้ายใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์นั้นที่ดังมาเท่าไหร่ทุกไรก็รักจริงไม่ใช่นาฬิไม่ใช่สตังค์ในกันลิพอที่เป็นเรารู้รายทุกครั้งเฮ้ยไม่ใช่กูเลย
ยี่
เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
น่าจะไปเอาดีทางนี้นะ
พยายามแล้ว
แรปได้เยอะด้วย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่จัสตินบีเบอร์ไม่ได้มาในเพลงหยุดของคุณไรเดอร์นะครับ
ไม่ได้มาทุกเพลงเลยเหรอคุณ
Baby baby.
ไม่เป็นไร